สวัสดีนะคะ ชาวราศีมีนนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะนะคะ ของชาวราศีมีนนะ ประจำวันที่ สิบหก นะ ถึง สามสิบ เมษายนนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะก็ช่องของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกนะคะ หากคุณเป็นลัคนาหรือราศีมีนและเป็นผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะถึง ยี่สิบ มีนาก็สามารถเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ ซึ่งก่อนเราจะไปดูกันเนาะเรามาดูเหตุการณ์สำคัญนะคะ ที่มีโอกาสเกิดขึ้นนะกับชาวราศีมีนนะคะ ในช่วง สิบห้า วันปักหลังเมษายนนี้เนาะว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ จริงๆชาวราศีมีนมีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้รับของขวัญนะหรือของมีค่าหรือว่าได้รับคำชมนะคะ จากคนที่เขาอาจจะแอบปลื้มแอบชอบหรือว่ามีความสนใจคุณอยู่ได้เนาะตัวคุณเองมีโอกาสนะคะที่อาจจะมี โอกาสทางด้านการเงินเข้ามาบางคนมีโอกาสที่จะมีโชคลาภ ถูกหวยนะคะ หรือว่าหุ้นขึ้นเนาะเออที่คุณอาจจะซื้อไว้เนาะแล้วก็ไพ่บอกว่าเออในช่วงหลังนี้อย่าไปบอกความลับกับใคร เยอะมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณเนาะเพราะมีโอกาสที่คนที่เขารู้ความลับของคุณเนี่ยเขาจะมีการไปพูดบอกคนอื่น หรือว่ามีการไปซุบซิบนินทานะคะ เรื่องของคุณให้กับคนอื่นฟังได้ด้วยเหมือนกันเนาะตรงนี้นะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่า ชีวิตคุณเนี่ยในปักหลังนี้จะมีความสุขนะแฮปปี้นะคะ แล้วก็สุขภาพของคุณเนี่ย จะดีขึ้นนะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าอยากให้คุณใช้เซนส์และสัญชาตญาณของตัวเองเนาะในการนำทางชีวิตนะคะ ในปักนี้เพราะว่ามันจะค่อนข้างแม่นยำนะคะ รวมถึงตัวคุณเองเนาะ อาจจะต้องวางแผนสถานการณ์ชีวิตให้ดีนะในปักนี้อาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาแต่ไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวเนาะ ให้มองเหนือปัญหาเหล่านั้นที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้เองนะอืม ชาวราศีมีนเนาะในปักนี้แอนรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นพลังงานของการอยากอยู่คนเดียว อยากแยกตัวอยากอยู่นิ่งนะคะ ในที่ของตัวเองเนาะเอออาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจเนาะที่เข้ามาได้นะในบางคนนะคะ ไพ่อยากให้คุณปลดปล่อยพลังงานไม่ดีออกไปเนาะจากตัวตนของคุณนะคะ สิ่งที่คุณอาจจะยึดติดไว้อาจจะเก็บไว้คุณอาจจะต้องปล่อยเนาะไพ่คุณนะได้ไพ่ reflection คือมันเป็นการสะท้อนกลับเนาะของพลังงานหรือว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ ถ้าคุณทำดี คุณคิดดี คุณ ฟังอะไรที่มันแบบ positive พูดแต่เรื่องที่มันดีๆ สิ่งดีๆ มันจะย้อนกลับมาหาคุณนะ แต่ว่าถ้าคุณฟังแต่เรื่องที่มันแย่ คิดแต่อะไรแย่ๆ สิ่งเหล่านั้นมันก็จะย้อนกลับมาหาคุณด้วยเช่นกัน แล้วมันจะทำให้คุณเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าอยากให้คุณแบบ มองแต่อะไรที่มันดีทำแต่เรื่องดีๆ สิ่งที่คุณทำมันจะย้อนกลับมาหาคุณนะในปักนี้นะคะ แล้วก็ ไพ่ของคุณน่ะคือเรื่องการงานบางคนเป็นพลังงานที่ ไม่ใช่การงานเนาะการเงินนะคะคือคุณอาจจะอยู่ในสภาวะเครียดเนาะกดดันกับเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีปัญหาเข้ามาได้เนาะโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพอันนี้ต้องระวังนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสแบบเสียเงินไปกับสุขภาพนะคะตรงนี้เนาะแต่จริงๆอ่ะคือมันไม่ค่อยเด่นนะที่ขึ้นมาในเรื่องของการเงินมันเป็นในเรื่องของความคิด ของคุณหรือว่าการที่บางคนอาจจะทำงานหนักมากเกินไปนะไม่ได้พักผ่อนตรงนี้อาจจะระวังนะคะในเรื่องของการเจ็บป่วยเนาะเกิดขึ้นได้นะคะคุณอาจจะต้องทำบุญเนาะบริจาคบางคนถ้าไม่อยากทำบุญให้กับทางวัดก็ ให้กับทางโรงพยาบาลหรือว่าผู้ด้อยโอกาสแบบนี้ก็ได้เนาะมันก็จะเป็นการ ที่ทำให้คุณอาจจะสบายใจขึ้นเนาะชีวิตก็ดีขึ้นได้นะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีปมบางอย่างเนาะในครอบครัวนะคะหรือในบ้านเนาะที่ อ๋อทำให้คุณไม่มีความสุขบางคนแบบพ่อแม่อาจจะทะเลาะกันเนาะในปักนี้แล้วคุณอาจจะไม่ได้แฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นปมในวัยเด็กก็ได้เนาะที่ปักนี้คุณอาจจะนึกถึงมันขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าแบบเราจะจัดการกับปมตรงนี้ยังไงให้มันผ่านพ้นไปสักทีนะคะนะปมแต่ละคนในวัยเด็กไม่เหมือนกันเนาะก็จริงๆก็ ควรที่จะปรึกษานะคะผู้เชี่ยวชาญเนาะผู้มีความรู้ในด้านนี้หรือว่าเหมือนที่บอกให้คิดในแง่บวกนะคะชีวิตคุณก็จะมีความสุขนะในปักนี้นะคะไพ่คุณได้แบบไพ่ดีไลท์เนาะ การที่คุณแบบยินดีนะคะกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะคะถ้าเรื่องดีก็ให้คุณยินดีรับในแง่ที่มันจะทำให้คุณมีความสุขถ้าเรื่องไม่ดีก็ให้คุณยินดีรับในแง่ที่เข้ามาเป็นบทเรียนให้คุณเข้าใจแล้วก็ไม่ให้เกิดเรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้นอีกนะคะจริงๆคุณมีความสุขได้นะแค่ปลดปล่อยตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ไปยึดติดอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณเป็นทุกข์นะสำหรับชาวราศีมีนบางคนอาจจะต้องแนะนำในการที่นั่งสมาธิฟังพอดแคสต์ที่มันเป็นแบบ positive นะคะหรืออ่านหนังสือที่ทำให้เราแบบมีพลังใจอะมากขึ้นเนาะแล้วก็จริงๆชาวราศีมีนคุณอาจจะต้องหาที่ยึดเหนี่ยวนิดนึงนะคะเพื่อให้ตัวคุณเองไม่มีอารมณ์ที่โคลนเครนหรือว่าแปรปรวนมากเกินไปเพราะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนขี้วิตกกังวลแล้วก็ มีภาวะเครียดสับสนได้เนาะสำหรับชาวราศีมีนนะคะนะก็จบไปแล้วเนาะเราไปต่อกันนะคะสำหรับความสัมพันธ์เนาะคนโสดนะคะชาวราศีมีนนะว่าความรักของคุณ <coughs> ปักหลังปักหลังเมษายนนี้นะคะคนโสดเนาะจะเป็นยังไงจะมีใครเข้ามาไหมหรือว่าจะยังโสดเหมือนเดิมนะคะไปดูกันเนาะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ขอดูหน่อยนะความรักคนโสดนะคะชาวราศีมีนนะ หนึ่งถึง ไม่ใช่หนึ่งถึงสิบห้า สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้นะคะชาวราศีมีนเนาะความรักของคุณนะคะจะเป็นยังไงเนาะไปดูกัน ไพ่ขึ้นห้าถ้วย คือแอนรู้สึกว่าชาวราศีมีนน่ะคนโสดอ่ะคือถ้าเกิดว่าตัวคุณเองอ่ะยังยึดติดกับเรื่องเก่ายังยึดติดกับความสัมพันธ์เก่ายังยึดติดกับความเสียใจเก่าๆอะไรก็ตามที่ทำให้คุณไม่สามารถ move on จากความรักในอดีตหรือความสัมพันธ์ครั้งเก่าในอดีตได้แอนว่ามันจะมีบางอย่างนะคะที่เข้ามาเป็นแสงสว่างและทำให้คุณตัดสินใจในการที่จะ move on จากอะไรก็ตามที่คุณยึดติดอยู่ ได้นะเออแบบมันจะเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามานะคะแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้ค้นพบกับความสุขของคุณจนคุณปลดปล่อยพลังงาน ที่มันไม่ดีในอดีตไปได้จนหมดนะคะตรงนี้เนาะสำหรับชาวราศีมีนไพ่ขึ้น The Sun กับ Justice เหมือนคุณเหมือนหลุดพ้นบ่วงกรรมอะเออที่คุณอาจจะ พันธนาการมันไว้กับตัวเองนะคะนะเออแล้วท้ายที่สุดอะมันทำให้คุณแบบเห็นแสงสว่างหรือว่าได้ไปเจอกับ เอ่ออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขแล้วมันเป็นการตัดสินใจที่คุณอาจจะรู้สึกได้ว่า เฮ้ยเนี่ยแหละมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะคะในการที่จะทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่งกับชีวิตซึ่งชาวราศีมีนต้องบอกเลยนะคือถ้าใครเชื่อในเรื่องของ กฎแห่งกรรมนะคะเชื่อในเรื่องของเวรกรรมเชื่อในเรื่องของพันธนาการบ่วงกรรมบางอย่างที่อาจจะมีมาจากอดีตชาติเนี่ย มันมันเป็นอะไรที่มันใช่เลยนะเพราะว่ามันมาเป็นไพ่ judgment กับ justice นะคะ คือสิ่งใดก็ตามที่ทำให้คุณไม่มีความสุข ในเรื่องของความรักคนโสด คุณได้ถูกปลดปล่อยแล้วนะคะหลังจากนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ชาวราศีมีนคนโสด คุณจะเจอแต่ความสุขนะคะคุณจะเจอกับความรักที่ดีคุณจะเจอกับความ ที่เอ่อไม่ทุกข์ใจไม่เสียใจไม่อึดอัด ไม่ต้องรอคอยนะคะนะเออไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจ นั่งผิดหวังกับความสัมพันธ์อีกนะคะตรงนี้เนาะบางคนถ้าเคยมีแฟนเก่าคนเก่าๆในชีวิตมันก็เหมือนคุณยึดติดอยู่นะคะคุณก็จะปลดปล่อยได้คุณก็จะหลุดพ้นคุณจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะบางคนที่โสดสนิทเลยคุณอาจจะปิดกั้นตัวเองเพราะคุณกลัวยังไม่เจอคนที่ใช่กลัวผิดหวังหรือใดๆก็ตาม คุณจะสามารถเดินออกจากจุดที่คุณกลัวแล้วคุณจะไปเจอกับความสุขในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะตรงนี้เนาะขอดูหน่อยว่าจะมีใครเข้ามาหาชาวราศีมีนไหมคะในเรื่องของความรักนะคนโสดเนาะจะมีใครแบบเข้ามาไหมปักหลังเมษาจริงๆไพ่ขึ้นเอ่อไพ่เดวิลนะคะสิบดาบเนาะ High Priestess โอเค คือจริงๆอะพลังงานของคุณเนาะ คือคุณจะได้เจอกับคนที่เขาก็ผ่านอะไรมาเหมือนคุณ แล้วมันเป็นจุด ที่เขาก็มีการเปลี่ยนจุดนั้นเหมือนกันกับคุณ และทำให้ได้เจอกันนะคะ คนนี้มีโอกาสที่จะเป็นชาวราศีมังกรได้ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัส เป็นคนที่ เรียนเก่งทำงานเก่ง มีความทะเยอทะยานในตัวเองนะ ตัวเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่ผ่านความรักที่เป็น toxic relationship มาเหมือนกัน อาจจะเจอกับรักสามเศร้า เจอกับ third party เจอกับความสัมพันธ์ซ้อนมาตลอดเหมือนกัน แล้วเขาก็ค่อนข้างมีความทุกข์กับความสัมพันธ์มานะคะ แล้วพลังงานของคุณกับเขาว่ามันเป็นพลังงานที่เป็นโชคชะตากำหนดที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกัน คุณจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งอะที่เขาเข้ามาแล้วคุณทั้งคู่จะรู้สึกได้ว่าแบบ เฮ้ย เราผ่านประสบการณ์มาเหมือนกันเลย เราผ่านความสัมพันธ์มาคล้ายกันเลย เราผ่านความรักมาเหมือนเหมือนกันเลย บางคนเขาอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว เป็นเพศเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นม่ายก็ได้ เป็นต่างชาติก็ได้นะ เออ คือคุณกับเขาอาจจะต่างกันนะ ในไลฟ์สไตล์หรืออะไรบางอย่างที่ต่างกัน แต่พอคุณได้เจอคุณได้คุยคนนี้มันจะรู้สึกเข้ากันได้ดีแล้ว เหมือนตัวคุณเองอ่ะจะกลับมามีความสุข กับความรักอีกครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์นี้จะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนนะคะ จากการที่ได้เจอกัน จากการที่ได้คุยกัน จากการที่ได้รู้จักกัน มันจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบชอบตั้งแต่แรกนะ มันอาจจะรู้สึกว่าแบบเออก็โอเคนะ พูดคุยได้กับคนนี้ แต่พอเราคุยกันไปสักพักหนึ่งหรือว่าเราคุยกันไปสักระยะหนึ่ง มันจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยคนเนี้ยเหมือน เจออะไรหลายๆอย่างมาเหมือนที่เราเคยเจอในอดีตนะคะ เหมือนเขาผ่านอะไรมาคล้ายๆกันกับคุณนะคะ ในพลังงานของความสัมพันธ์นะ ซึ่งตัวเขาเองแอนรู้สึกว่าก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ แล้วก็ค่อนข้าง nice ซึ่งคุณมีโอกาสที่จะเข้ามา บางคนไม่ได้มีคนเดียวที่จะเข้ามา อาจจะมีคนเข้ามาได้ถึงสองคนนะคะ ตรงนี้เนาะ อืม ซึ่งแอนรู้สึกว่าจริงๆชาวราศีมีนเนี่ย คุณกำลังเจอกับคนที่ใช่นะ กำลังเจอกับคนที่แอนรู้สึกว่า เอ่อเขาจะเข้ามาทำให้เอ่อคุณเหมือนพบเจอกับความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณรักตัวเองนะ หลังจากที่คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง หลังจากที่คุณปลดปล่อยตัวเองจากอดีตหรืออะไรก็ตามที่ไม่มีไม่มีความสุขอะนะ เออ แล้วคุณมีโอกาสจะได้เจอกับคนหนึ่งที่คุณจะได้เปิดใจคุยกับเขา ได้ลองศึกษาเขา ได้ลองแบบเออทำความรู้จักกัน แล้วคุณจะได้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย อยากรู้จักคนนี้อีกอะอยากคุยอีก รู้สึกว่าเขาเหมือนผ่านบางอย่างมาคล้ายๆกันกับคุณ แล้วมันจะเป็นอะไรที่คุณจะรู้สึกว่าแบบ เออมันเป็นโชคชะตาหรือเปล่านะที่ทำให้เราได้เจอกันแล้วแบบให้เราได้คุยกันแล้วเราได้แบบรู้จักกันแล้วเราได้รู้ว่าแบบ มีคนแบบเนี้ยที่ผ่านอะไรมาเหมือนเราอะเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะคะตรงนี้นะสำหรับชาวราศีมีนนะคนโสดนะก็ลองคุยกันนะคะเพราะแอนรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนกันก่อนนะเราไปต่อการสำหรับคนคุยนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะชาวราศีมีนเนาะว่า คุณกับ คนคุยนะคะความสัมพันธ์นะจะเป็นยังไงเนาะเออนะความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะปักหลัง เมษายนนี้เนาะราศี มีนนะคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะความสัมพันธ์ของคุณ และคนคุย ไพ่มีอะไรจะบอกค่ะ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมาดูกันเนาะ ขอดูหน่อยความรู้สึกของคุณนะคะที่จะมีให้กับเขาในปักหลัง สิบเหรียญ สิบดาบ Wheel of Fortune ทั้งรักทั้งเกลียดมาเนี่ย <laughs> ความสัมพันธ์นี้ สุขสุดทุกสุดนะคะอยู่กันมายาวนานความสัมพันธ์ขึ้นขึ้นลงลงเนาะขอดูฝั่งเขาหน่อยค่ะ อืม ชาวราศีมีนนะคะคนคุยไม่ชัดเจนเนาะ เอ่อตัวคุณนะ ตัวคุณอาจจะคุยกับคนนี้มานานนะหรือว่าบางคนแบบ คุยคุยเลิกเลิกมามาหายหายแต่ก็ตัดไม่ได้สักที เจ็บมากทุกข์มากสุขมาก ตัดไม่ขาด ขึ้นเป็นแบบ roller coaster เลย คบแบบคุยแบบบางวันดี บางวันร้าย บางวันทุกข์มากบางวัน happy มากนะคะแต่ความสัมพันธ์นี้ตัดไม่ขาดสักทีนะคะตรงนี้เนาะที่เห็นเนาะคนที่คุณดิวอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรเนาะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกไม่ก็เป็นธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะตรงนี้เนาะจริงๆความสัมพันธ์นี้แอนรู้สึกว่า เอ่อตัวเขาเองอ่ะค่อนข้างนิ่งนะอาจจะไม่ได้ take action อะไรกับคุณมากแล้วมันก็ทำให้ตัวคุณเองเหมือนแบบ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้นะ เอ่อตัวเขาเองแอนเห็นว่าเขามีตัวเลือกทางเลือกนะคะไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวนะใน ความสัมพันธ์นะคะเหมือนเขาอาจจะมีคนนึงที่ เอ่ คุยกับเขาด้วยเหมือนกัน แล้วมันทำให้ตัวเขาเองอยู่ในสภาวะของการที่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไง มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดนะคะ เออ ตลอดเวลาเลยนะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งแอนต้องบอกเลยว่าในปักนี้ ความสัมพันธ์ของคุณและเขา มันจะมีการตัดสินใจนะ เอ่อ ในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือว่ามีการตัดสินใจที่จะอัพความสัมพันธ์ให้เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ แต่ อยู่ที่แต่ แอนแค่ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกคุณ หรือเลือกอีกคนนึงนะคะนะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่แอนรู้สึกว่ามันจะมีการตัดสินใจเลือก แล้วมันจะเป็นการตัดสินใจเลือกที่คิดมาดีแล้วว่าเราจะเลือกคนนี้นะคะนะ เพราะว่าคนที่ถูกเลือกจะเป็นคนที่แบบทำให้ฝ่ายมีความสุข ทำให้ฝ่ายหนึ่งสบายใจ ทำให้ฝ่ายแบบแฮปปี้ ทำให้ฝ่ายหนึ่งแบบเออรู้สึกอยากที่จะไปต่ออะไรเงี้ย อืม มันก็เลยเป็นอะไรที่แอนรู้สึกว่ามีโอกาสที่ <laughs> จะมีการถูกเลือกเกิดขึ้นนะคะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ถูกเลือกก็อาจจะโดนแฮงความสัมพันธ์นะ ขอดูหน่อยว่าเขาจะเลือกคุณไหม ขอดูหน่อยค่ะว่า ตัวเขาเองเนี่ยจะเลือกคุณหรือเปล่าเนาะในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มัน มั่นคงนะคะ อืม คือ ไพ่บอกว่า ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ เขา อยากจะลองเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบจริงจัง แต่คุณกับเขาอาจจะมีความคิดเห็นบางอย่างที่ไม่ตรงกัน อาจจะมีความต่างกัน นะคะ นะ อืม มันก็เลยเป็นพลังงานที่แอนรู้สึกว่า อาจจะต้องดูไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แอนรู้สึกว่าตัวเขาเองเหมือน เอ่อ จะโฟกัสที่ตัวเองนะคะ แต่ว่าแอนเห็นว่ามัน มันมีการตัดสินใจอะ เออ ในการที่จะจริงจังกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ นะ ถ้าเขาไม่ได้เลือกคุณ เป็นไปได้ว่าตัวคุณเองจะมีการตัดสินใจเริ่มต้นใหม่และกลับมารักตัวเองนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเขาตัดสินใจเลือกคุณความสัมพันธ์นี้จะกลายเป็น True Love ทันทีนะคะ ใน ในความรักเนาะ ในครั้งนี้นะคะ เออ ก็ลองดูนะ เพราะว่า เอ่อ ไพ่ไม่บอกนะคะว่าเขาเลือกใคร แต่ไพ่แค่บอกว่ากับตัวคุณเขาก็อยากเริ่มต้น แต่แค่คุณกับเขามันเหมือนมันมีความต่างหรือมันยังมีบางอย่างที่เขารู้สึกยังไม่มั่นใจในตัวคุณแค่นั้นเองนะคะ ตรงนี้เนาะ เออ ที่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะถูกเลือกหรือคุณจะไม่ถูกเลือก แอนเห็นว่า คือถ้าคุณไม่ถูกเลือกอะแอนเห็นพลังงานของการที่คุณจะกลับมารักตัวเอง คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ตัวคุณเองก็จะกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณอาจจะแบบไปอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย ขอให้ได้เจอคู่ ขอให้ได้เจอคนที่ใช่เนาะ ตรงนี้นะคะ ขอให้ได้เจอ past life อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ถูกเลือกขึ้นมา ความสัมพันธ์นี้จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังขึ้นมาทันทีเนาะเออตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขอดูคำแนะนำหน่อยว่าทำยังไงนะคะ เพื่อให้ตัวคุณเองเนี่ย กลายเป็นผู้ถูกเลือกนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอดูหน่อยคุณต้องทำยังไงให้เขาแบบเลือกคุณนะ ตรงนี้นะคะ คุณต้องน่ารักนะ คุณต้องอ่อนโยน คุณต้องเอาใจใส่ คุณต้องเข้าใจ คุณต้องปรับตัวนะ <coughs> แล้วก็ คุณต้องอย่าเอาปัญหาเก่าๆ คนเก่าๆเข้ามาเป็นประเด็นในความสัมพันธ์นี้ อย่าพูดถึง อย่าพูดคุยถึงเรื่องเก่า อย่าพูดถึงความสัมพันธ์เก่าๆ ที่เขาเคยผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย อืม <coughs> มันก็จะทำให้ตัวเขาเองเลือกคุณนะคะ เพราะเขาแบบอยากได้ความสบายใจเนาะ ตรงนี้นะ อืม <coughs> สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ เราไปต่อกัน ไม่ใช่กองที่สอง สำหรับราศีมีนคนคุยไม่ชัดเจนนะ อ่า เราไปดูกันนะคะ สำหรับคนมีคู่นะ ราศีมีนนะคะว่า ปักหลังเมษายนนี้นะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะ จะแบบมีใครเข้ามาไหม ไม่ใช่สิ <laughs> น่าจะง่วง <coughs> ความรักชาวราศีมีนนะคะ คนมีคู่นะ ดูหน่อยว่าความรักของคุณกับคู่นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ปักหลังเมษายนนี้นะคะ แฮปปี้ไหม หรือว่าจะยังไงเนาะ ไปดูกันขอดูความรู้สึกของคุณที่จะมีให้กับคู่นะคะคือชาวราศีมีนกับคู่เนี่ยในปักหลังนี้นะ จริงๆแอนต้องบอกว่าบางคนคุณอยู่กับธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกได้นะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะ ราศีเมษได้ คือความสัมพันธ์นี้คุณทั้งคู่รักกันมานานนะคบกันมานานนะคะแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันมานานนะในความสัมพันธ์นะคะตรงนี้เนาะมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะในความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นคำพูดอาจจะเป็นการกระทำอาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงที่เข้ามาเป็นประเด็นในความสัมพันธ์นะคะระหว่างคุณและเขาอยู่ตลอดบางคนมีความต่างกันในด้านของเอ่อศาสนาความเชื่ออะไรเงี้ยเออที่มันเข้ามาเป็นประเด็นนะคะแล้วมันแล้วมันเลยทำให้ตัวคุณเองอ่ะจะเกิดความกังวลในปักนี้นะกับความสัมพันธ์นี้เพราะว่าเอ่ออาจจะคบกันมานานคุณก็กลัวว่าเขาจะเบื่อเนาะแต่คุณอ่ะรักคนนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าแบบคนนี้เป็นที่ที่ทำให้แบบเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสบายใจเป็นเพื่อนเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขแต่ลึกๆแล้วตัวคุณก็รู้ว่ามันมีความทุกข์ในลักษณะของ เอ่ออาจจะเป็น เรื่องบางอย่างนะคะหรือว่าเรื่องราวเก่าๆบางอย่างที่มันทำให้คุณแบบลึกๆเหมือนคุณกังวลกับคนคนนี้ว่ามันจะไปกันได้ไหมพ่อแม่คุณจะยอมรับในตัวเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันในบางคนนะคะส่วนตัวเขาอ่ะแอนต้องบอกเลยจริงๆตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ดื้อหัวรั้นนะแล้วก็เป็นคนที่ปากแจ๋วระดับหนึ่งนะคะคือความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาในบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะอาจจะเป็นลักษณะของอยู่กับคนไกลเป็นคนที่อยู่กันคนละที่อะไรประมาณนี้จริงๆความสัมพันธ์นี้แอนเห็นว่าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะแบบจริงจังนะคะนะแต่ว่าเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหานะ ปัญหาในที่นี้คืออาจจะเป็นปัญหาคนรอบตัวคนรอบข้างนะคะของคุณหรือของเขาก็ได้ที่อาจจะไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขาที่คบกันนะคะนะแล้วมีโอกาสที่คุณทั้งคู่ในปักนี้อาจจะมีการทะเลาะกันนะการไม่เข้าใจกันนะคะหรือ การเถียงกันในบางเรื่องอ่ะเออแล้วก็มีอีโก้ใส่กันให้ระวังนะคะแล้วมันจะทำให้ตัวคุณเองก็จะเสียใจตัวเขาเองก็เสียใจนะคะนะเออตรงนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วแอนมองว่าความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะไม่ว่าจะมีปัญหามีการทะเลาะกันหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวมันจะมีการกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะตรงนี้เนาะไพ่ก็เลยเป็นลักษณะของ stay optimistic นะคะ about your love แล้วอยากให้คิดบวกนะในความสัมพันธ์นะคะ relationship นี้มันคบกันมานานบางคนเจ็ดเดือนบางคนเจ็ดปีนะมันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะคะนะเออแล้วก็คือมันคบกันมานานมากๆอ่ะทีนี้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามแอนรู้สึกว่าก็จะกลับมากันได้แหละต่อให้ปัญหานั้นมันจะหนักหน่วงมากมายแค่ไหนทะเลาะกันแตกแยกแตกหักเถียงด่ามีอีโก้นะคะเออปากแจ๋วใส่กันหรืออะไรก็ตามตรงเนี้ย ทุกข์นะเสียใจนะแต่ก็รักเพราะมันมันมันเป็นความผูกพันที่มีกันมายาวนานนะคะท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรชาวราศีมีนเนาะปักนี้ก็ก็กลับมาคืนดีกันได้นะ <laughs> กลับมา แฮปปี้กันเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เนาะก็อาจจะต้องระวังเนาะในเรื่องของคำพูดการกระทำบางอย่างนะคะ ที่ทำร้ายจิตใจกัน เพราะบางทีความรู้สึกเนี่ยมันเสียแล้วเสียเลยนะ มันเอากลับมาไม่ได้นะคะนะเออมันก็จะทำให้แบบสะสมความรู้สึกไม่ดีกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาเรารักกันเนี่ยเราอาจจะต้องทำดีต่อกันนะ แล้วก็เข้าใจตัวตนของกันและกันนะคะ พยายามพูดจาถนอมน้ำใจกันเนาะมันจะได้มีแต่ความสุขอะไม่มีความทุกข์อะแค่นั้นเองเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวราศีมีนเนาะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย